ถ้าพูดถึงประเทศฝรั่งเศส สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึง คงหนีไม่พ้นหอไอเฟล เพราะถือว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้ แต่ใครจะรู้บ้างว่าจริงๆแล้ว สัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสแห่งนี้ เคยโดนต่อต้านโดยชาวฝรั่งเศสมาก่อน หอไอเฟลตั้งอยู่ที่ชองเดอมา บริเวณแม่น้ำแซน ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เป็นหอคอยโครงสร้างเหล็กที่มีความสูงถึง 300 เมตร เทียบเท่ากับตึก 75 ชั้น ไม่รวมเสาอากาศอีก 24 เมตร โดยใช้เหล็กในการก่อสร้างกว่า 18,000 ชิ้น มีน้ำหนักโดยประมาณ 7,300 ตัน ถึง 10,000 ตัน ปักยึดด้วยหมุดเหล็กกว่า 2.5 ล้านอัน โดยจุดเริ่มต้นของหอไอเฟล เริ่มต้นเมื่อปี 1886 เนื่องจากกรุงปารีสได้เป็นเจ้าภาพจัดงานแสดงสินค้าโลก เพื่อฉลองครบรอบ 100 ปี การปฏิวัติฝรั่งเศส ทางรัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้จัดการประกวดออกแบบสิ่งก่อสร้าง เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์และซุ้มทางเข้าของงาน โดยมีการส่งแบบเข้าประกวดถึง 100 บริษัท โดยบริษัทที่ได้รับเลือกจากทางกรรมการของปารีส คือแบบของบริษัทของนายกูสตาฟไอเฟล สถาปนิกและวิศวกรชั้นนำของฝรั่งเศส หอไอเฟลถูกเริ่มสร้างเมื่อวันที่ 26 มกราคม 1887 ใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด 2 ปี 2 เดือน 5 วัน และได้ทำการเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 31 มีนาคม 1889 โดยในวันนั้นนายกุสตาฟไอเฟลได้นำธงฝรั่งเศสไปติดไว้บนยอดหอคอยด้วย ซึ่งจากเรื่องราวที่ได้กล่าวไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในช่วงเริ่มแรกของการก่อสร้างหอไอเฟล มีชาวปารีสและกลุ่มนักศิลปะจำนวนมาก ออกมาต่อต้านในการสร้างหอไอเฟล โดยหลายคนมองว่าหอไอเฟลจะทำลายทัศนียภาพของกรุงปารีส ไม่เหมาะกับกรุงปารีส ถูกมองว่าไม่สวยงาม เนื่องจากหอไอเฟลถูกก่อสร้างจากเหล็ก ทำให้ดูแข็งกระด้าง ถูกมองว่าเป็นการเหยียบย่ำความงามของสถาปัตย์อื่นๆ แถมยังมีจดหมายต่อต้านจำนวนมากที่ต้องการให้รื้อถอนออกหลังจากงานแสดงนานาชาติเสร็จสิ้น และยังมีศิลปินบางท่านที่ทำการประท้วง โดยการไปนั่งดื่มกาแฟบนหอไอเฟล เพียงเพราะเป็นสถานที่เดียวที่ทำให้เขาไม่เห็นหอไอเฟล ซึ่งเดิมทีหอไอเฟลจะต้องถูกทำลายในปี 1909 แต่ด้วยความสูงของหอไอเฟลก็ได้ถูกนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการส่งสัญญาณสื่อสารในช่วงสงคราม จึงทำให้หอไอเฟลรอดพ้นจากการรื้อถอนจนมาถึงทุกวันนี้ โดยหอไอเฟลถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลก ครองสถิตินี้นานกว่า 41 ปี จนกระทั่งตึกไคเลอร์สร้างเสร็จ โดยปัจจุบันหอไอเฟลถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดอันดับ 2 ในประเทศฝรั่งเศส รองจากสะพานมีโย สุดท้ายแล้วหอไอเฟลอาจจะไม่ได้รับการยอมรับตั้งแต่แรก แต่ทุกวันนี้ถือว่าเป็น Landmark ที่ใครไปประเทศฝรั่งเศสก็ต้องแวะไปสักครั้ง และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศได้ไม่น้อยเลยทีเดียว คลิปหน้า TOUR ทั่วโลกจะพาไปทัวร์กันที่ไหนอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ออฟฟิศซิ่ง กันไว้นะ